ไปแล้ว
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องควีนอีกแล้วนะคะ ในควีนทูบ วันนี้นะคะควีนก็เดินมา เล่นกับเพื่อนน้องควีนค่ะ แล้วก็เพื่อนน้องควีนนะคะ กลัวหนอนมาก แล้วควีนก็จะมี surprise ให้เขาค่ะ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านของเขากันเลยนะคะ surprise ที่น้องควีนจะให้เพื่อนน้องควีนนะคะก็อยู่ในกล่องนี้ค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เลยคะ เตรียมตัวไปดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องควีนจะพาไปดูเอง กับเพื่อนน้องควีนค่ะ ตอนนี้นะคะน้องควีนถึงบ้านเพื่อนแล้ว
ไม่ใช่
อันนี้จะเป็นของที่แบบกับไปเฮ้ยที่ไปกลัวมากที่สุด
แบบไม่กลัวใช่ไหม
รู้เลย แบบไม่ต้อง
แบมกลัวเปล่า
ไม่รู้ว่า
ไปรู้เลย
เดี๋ยวจัง
อ่ะ
โอเค อ่ะพูดออกมาเลยว่าคิดว่าเป็นอะไร
จริงตุ๊กแก
ไม่จริงคือ ไปถูก
ฮะ
อ่ะมาดูกันว่าผลงานจะเป็นอะไร 5 4 3 2 1 0มันก็กลัวนะ
เออ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
โอ๊ยกินได้ไหมเนี่ย กินได้
อุ้ย
โอ้ย
เหมือนหนอนเลย น่าจะ
รู้ไหมจะเป็นรสอะไรบ้าง
ชาเขียว
ผิด
แอปเปิ้ล
ฮะแอปเปิ้ลมา
แอปเปิ้ล
ดมดูก่อน
อะไรอ่ะ
เปิดแกะถุงออกมาลูก
บลูเบอร์รี่กับแรดเบอร์รี่ยังไม่แนะนำชื่อเลยอ่ะแนะนำชื่อกันค่ะ
ชื่อปลายค่ะ แบมค่ะ
แกะเลยนะ ช่วยแกะตรงนี้หน่อย
แกะด้านเดียวก็ได้ลูกเดี๋ยวซองเก็บไว้ใส่ถุงอีกนะคะ
มาก
อย่าเพิ่งกินนะมาช่วยกันจับก่อนไปช่วยจับนะคะ
เฮ้ยตรงนี้เป็นรถอะไรอ่ะ
เอาถุงออกก่อนลูกเอาถุง
นี่ ใหญ่มาก 1 2 3
เป็นไงอร่อยไหม
สีฟ้าอร่อยปลาลองกินดูเลย
มาชิมหน่อย
อร่อยไหมลูก
ไปกลัว ไม่อยากกินเลย
สีฟ้าอร่อยกว่า
ยังไม่ได้กินสีแดงเลยอะ
อ๋อ
สีแดงไม่อร่อยเลยอ่ะ ไม่ใช่แรดเบอร์รี่แล้วนี่เป็นเชอร์รี่อ่ะ สีแดง
สีเขียวอร่อยกว่า
ไม่ชอบเลย อยากกินเยอะเกินแล้วอยากปวดท้อง
ก็กลัวหรอกว่ากินได้
ไปกลัวเปล่า
ปลายกลัวไหม กลัว มันไม่กลัวแต่อยากกิน ไม่ค่อยกลัว น้องเป็น
ไปยังกลัวอยู่เหรอ
มันคือหนอนตัวยักษ์กลัวสิกิ้งกือกลัวสิกลัวมากเลย
นอนหรือเปล่า
อือฮึ
น้องก็กลัวกิ้งกือก็กลัวไส้เดือนก็กลัวตะขาบก็กลัว
นี่คือหนอนหนอนยักษ์ กินตรงนี้สิ
รสนี้ไม่ค่อยอร่อยแต่รสนี้อร่อยกว่า
อืม
นี
ไอ้ปลายกัดตรงนี้กัดที่น้องควีนกัดเนี่ย
่ ตอนนี้
ยังเพื่อนๆตายหมดแล้ว
หนอนของน้องควีน โดนกัด
ตายหมดแล้ว ตรงนี้ยิ่งเยอะเข้าไปอีกตรงนี้ไม่ค่อยอ่ะ
โดนกัดหัวไปแล้ว สีแดงไม่ค่อยมีรอยแทะเลยไม่ชอบกินนะคะ
ใช่ไม่ชอบ
น้องควีน
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อะลูก
อ่านหนังสือค่ะ
ว้าว ขยันจังเลย อ่านอะไรอยู่คะ โอ้ จะสอบแล้วใช่ไหมคะ ว้าว น้องๆต้องขยันอ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะ ช่วงใกล้สอบต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนที่เรียนมานะคะ จะได้ทำข้อสอบได้ นี่น้องควีน มีอะไร มา surprise ลูกด้วย
อุ้ยอะไรคะ
<laughs> ลูกต้องชอบมากแน่ๆเลย อย่าเพิ่งเปิด
โอเค
เดี๋ยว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 
โอ้ยใจเย็นไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมิจะบอกก่อน
เหม็นหอมจัง
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
อยากรู้ค่ะ
แล้วเดี๋ยว มาดูกันนะคะว่า ของที่หม่ามีเอามา surprise น้องควีนวันนี้นะคะ เป็นอะไร อย่างหม่ามีจะบอกเลยว่าของชิ้นนี้นะคะ น้องควีนน่ะเคยขอหม่ามีหลายครั้งแล้วว่าอยากจะได้ หม่ามีอยากรู้ว่าเปลี่ยนใจแล้วยังเนี่ย ยังจำอยู่ได้ไหมว่า เคยขอหม่ามีว่าอยากได้อะไร
งูเหรอ
น้องงูจะมาอยู่ในกล่องนี้ได้ยังไงอ่ะ
งูตายแล้วเหรอ
หม่ามีให้เปิดเองดูดีกว่า ไปแล้ว อ๋อ พี่ไม่ตกใจหน่อยเหรอ
ว้าวตายแล้วเหรอ
มันเป็นงูแช่แข็งไง
ไม่เอาแล้ว งูแช่แข็งงูแช่แข็ง
มาเร็ว
มันคืองูแช่แข็ง
เดี๋ยวพอมันหายเย็นมันก็จะฟื้นขึ้นมาเอง
ไม่เอาแล้วไปแล้ว
ลูกบอกลูกอยากเลี้ยงงูไม่ใช่หรอ
ลองแกะถุงดูก็แล้วกันนะ
มามีกลัวว่ามันจะฟื้นขึ้นมา
ลูกลองชิมดูก่อนนะ ถ้ามันกินได้
ชิมอะไรเล่า
ก็กลิ่นมันหอมดีอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะ
อุ้ย
อุ้ยหอมมาก
หอมมากอะ
แต่มันมีขยะแขยงเป็น gummy นะคะ
gummy worm ใช่ปะ
gummy snake อี
อิวอ้ายมันคืองู กินงูได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาพาดคอน้องควีน
อี
มาวิจับงูครั้งแรกในชีวิตแต่เป็นงู
นี่มันคืองูปลอมนะ
เอาดึงถุงพลาสติกออกก่อน
อ้าว
ปกติเวลาคนเขาไปเล่นงูเขาจะมาพาดคอใช่ไหมเอาน้อง
ไม่ ตอนที่เราไปสวนสัตว์ที่โรงเรียนใช่ไหม ลูกเห็นงูใช่ไหมมันเลื้อยตะขึ้นแบบนี้จุกจุกจุกแล้วพอหลานครูลูกเห็นหนูอ้ายแบบนี้เลยอ่ะ
เขา
ตอนนั้นเห็นรูปเด็กอ่ะเขาเอางูตัวเล็กอ่ะมาเลื้อยตรงนี้ด้วย กินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิมามีไม่กล้ากิน
ได้ นักลองกินตรงนี้ดูนะ
ลักษณะเป็นเกล็ดๆด้วยนะคะ ดูสิ แต่ว่ากลิ่นหอมอ่ะ แต่กลิ่นมันหอมมากเลย นี่นะคะ
อุ้ยน่ารักูนี่หว่าไม่รู้จับงูแบบนี้นี่
ง ควีนพูดว่าน่ารักเหรอ
น่ารัก
จิตใจควีนทำด้วยอะไร
ลูกชอบงูมันเลื้อยเลื้อยอ่ะน่ารักน่ารักน่ารักจังน่ารัก
ไหนลองเอามาพาดคอดูสิ
ดีแล้วนี่มามี่ลองกินแล้วเนี่ยแต่ไม่กล้ากินมันน่ารักเลย
น้องควีนไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่าเขาน่ารัก จิตใจทำด้วยอะไรเด็กคนนี้ บอกว่างูน่ารัก
แล้ว เฮ้ยไม่เอา
ก็ต้องมาพาดคอไม่ใช่เหรองูอะ
ไม่เอามันขยักขยะแล้วก็มันเหนียว
นี่นะคะ
โอ้ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ โอ้ลูกแม่
ตั้งชื่อให้งูตัวนี้ของน้องควีนหน่อยนะคะหมอมีอยากให้น้องๆช่วยจะตั้งชื่องูตัวนี้ของน้องควีน สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของน้องควีนตัวนี้ว่าอะไรนะคะ ชื่ออะไรดีนะ อุ้ยจะกินเลย เดี๋ยวเรามากินงูกันดีไหมลูก
ดีค่ะแต่ลูกอยากกินหาง
แล้วลูกไม่เก็บไว้เลี้ยงเหรอ
ไม่เก็บละนี่มันเป็นแค่ gummy snake อะ
<laughs> เดี๋ยวเรามากินงูโชว์กันนะคะ โชว์กินงู อ่ะ กินตรงไหนดี กินหัวหรือกินหาง กินกลางตลอดตัว เคยเล่นปะ
อ่ะ เคยเล่นมาลูกกินหัว
เอาไปกินหาง
หนึ
หนึ่่ง
ง สอง
<laughs>
สาม สีขาวอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอชิมสีเหลืองหน่อย สีเหลืองจะแข็งไปหน่อย สีเหลืองอร่อย
งูตัวนี้กินได้ทั้งเดือนเลยค่ะ
มันร้าย
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก พี่เคยได้ยินว่ามันมีหลายรสเลยอ่ะ
มีเกล็ดด้วยนะคะแบบ
ไม่อยากกินปาก
disgusting
กินปากแล้ว
เดี๋ยวขออีกคำนะคะ กินเยอะไม่ดีนะคะ เด็กๆขนมหวานน้ำตาลเยอะ นอกจากทำให้ฟันผุแล้วเป็นโรคอ้วนด้วย มามีขออีกคำนะคะ ขอเกเรอีกคำหนึ่ง
อร่อย
กินหางงูเอาละค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ของพวกเรานะคะ แล้วก็ชอบงู gummy snake ของพวกเราตัวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะคะ ส่งไลค์มาให้รัวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย งูหัวแหว่ง หางแหว่ง
Stay queen, be a queen. Bye bye.